มณฑลทหารบกที่ 24 ขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2558 เพื่อกรุณาทราบดังนี้ การพิทักษ์และการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดตั้งกองอำนวยการถวายความปลอดภัยแด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ในวโรกาสเสด็จปฏิบัติราชกิจในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองบัวลำพู การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่รับผิดชอบ บูรณาการร่วม 3 ฝ่าย ในการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยสถานที่ การเพิ่มจุดตรวจ และการเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวน เฝ้าตรวจในพื้นที่ล่อแหลมอย่างต่อเนื่อง ในห้วงที่ผ่านมาได้ดำเนินการจับกุมผู้กระทำผิดดังนี้ การปราบปรามยาเสพติดจำนวน 157 ครั้ง ผู้ต้องหา 116 ราย ของกลางยาบ้า 9,559 เม็ด กัญชา 5,122.5 กรัม การจับกุมเกี่ยวกับอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวน 34 ครั้ง ผู้ต้องหา 34 ราย การป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าจำนวน 6 ครั้ง ผู้ต้องหา 7 ราย ของกลางไม้พยุง 97 ท่อน ไม้อื่นๆ 23 ท่อน ปริมาตร 4.24 ลูกบาศก์เมตร และได้ดำเนินการขอคืนพื้นที่ป่าจากราษฎรที่บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติน้ำโสมนายูง อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีจำนวน 14 ครั้ง ผู้ต้องหา 7 ราย เนื้อที่ 281 ไร่ 1 งาน 71 ตารางวา ด้านกิจการพลเรือน การปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการโครงการคนไทยหัวใจเดียวกัน จัดชุดเข้าปฏิบัติงานจำนวน 5 ชุด เข้าดำเนินการแล้วจำนวน 46 ตำบลใน 12 อำเภอ โครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ปัจจุบันดำเนินการจัดเวทีประชาคมแล้ว 84 ตำบล คิดเป็น 58.74 ได้รับอนุมัติโครงการแล้วจำนวน 6 ตำบล มาตรการเพิ่มรายได้แก่ผู้มีรายได้น้อย โดยการให้ความช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท ปัจจุบันจ่ายเงินให้กับเกษตรกรแล้ว 126,699 ราย เป็นเงิน 1,320 ล้านบาทเศษ คิดเป็นร้อยละ 97.80 การดำเนินงานโครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง ปัจจุบันจ่ายเงินให้กับเกษตรกรแล้ว 16,097 ราย เป็นเงิน 175 ล้านบาทเศษ คิดเป็นร้อยละ 97.13 ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ในปัจจุบันได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จำนวน 695 เรื่อง ดำเนินการแล้ว 411 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 59.14 กำลังดำเนินการ 284 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 40.86 การปฏิบัติในห้วงที่ผ่านมา 12 กุมภาพันธ์ พลตรีวิชัยแชจอหอ รองแม่ทัพภาคที่ 2 และคณะ เดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดควบคุมรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑลทหารบกที่ 24 ณ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี และเวลา 14 นาฬิกา เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี 17 กุมภาพันธ์ ประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ของคสช.ณ ห้องประชุมสบายดีชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี 19 และ 23 กุมภาพันธ์ ประชุมการแก้ไขปัญหาการไม่ได้รับความเป็นธรรมในการจัดคิวรถตู้และรถจักรยานยนต์ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี 19-20 กุมภาพันธ์ ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดควบคุมรักษาความสงบเรียบร้อยที่ขึ้นควบคุมทางยุทธการกับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอุดรธานีเพื่อรับทราบผลการปฏิบัติงานและปัญหาข้อขัดข้องในการปฏิบัติงานและเป็นประธานในการประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหาการทวงคืนผืนป่าสงวนแห่งชาตินายูงน้ำโสมณที่ว่าการอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี การปฏิบัติงานที่สำคัญของหน่วย 10 กุมภาพันธ์ ร่วมพิธีวันสถาปนาอาสารักษาดินแดนครบรอบปีที่ 61 ณ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี 13 กุมภาพันธ์ ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านการค้าประเวณีและการค้ามนุษย์ ณ ลานหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี 14-16 กุมภาพันธ์ ได้จัดกำลังสนับสนุนเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานตำรวจ เข้ารักษาความปลอดภัยให้กับคณะทูตานุทูต ตามโครงการวัฒนธรรมสัญจร และการจัดประชุมสัมมนา เรื่องเวทีประชาชนเสวนาหาทางออก สานพลังประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย 19 กุมภาพันธ์ ประชุมการบูรณาการขับเคลื่อนการบริหารราชการเดินหน้าประเทศไทย ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ณ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี
จังหวัดทหารบกสกลนครมีผลปฏิบัติงานที่สำคัญดังนี้ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ หน่วยได้ถวายความปลอดภัยแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปเป็นองค์ประธานยกยอดฉัตรองค์พระธาตุเชิงชุมณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติยิ่ง วันที่ 3 กุมภาพันธ์ หน่วยได้กระทำพิธีเชิดชูเกียรติทหารกล้าวันทหารผ่านศึก โดยจัดพิธีวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์วีรไทยค่ายกฤษสิงหรา วันที่ 6 กุมภาพันธ์หน่วยร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 4 จัดประชุมสัมมนาการขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดห้วงเดือนกุมภาพันธ์หน่วยได้จัดติวให้กับทหารกองประจำการและบุตรของกำลังพลจำนวน 40 คนเพื่อสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบช่วงสอบหน่วยได้อำนวยความสะดวกจัดยานพาหนะพร้อมสป3ที่พักให้กับกำลังพลไปสอบและนำกลับจนจบภารกิจเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์พลโทธวัฒน์ ตุกปลั่งแม่ทัพภาคที่ 2ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยโดยรับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติงานทั้งภาคปกติและงานรักษาความสงบเรียบร้อยจากนั้นชมการสาธิตการชิงตัวประกันและการรปภ.บุคคลสำคัญเยี่ยมชมชุดควบคุมรักษาความสงบเรียบร้อยช่วยเหลือประชาชนของหน่วยพร้อมกับกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2558 เกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภออากาศอำนวยหน่วยได้จัดชุดช่วยเหลือประชาชนประกอบด้วยชุดกู้ภัยชุดช่างชุดแพทย์ชุดครัวสนามเข้าทำการช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นและวันที่ 20 กุมภาพันธ์พลโทธวัฒน์ สุขปลั่งแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เข้าพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ผู้ประสบวาตภัยพร้อมได้มอบถุงยังชีพพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อช่วยเหลือประชาชนณบ้านกุดจอกตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 19 ถึง 21 กุมภาพันธ์ หน่วยได้ทำการจัดการฝึกอบรม ชมรมทหารกองหนุนจังหวัดสกลนคร รุ่นที่ 1 จำนวน 200 นาย พลโทธวัฒน์สุขปลั่งแม่ทัพภาคที่ 2 ได้กรุณาให้เกียรติไปตรวจเยี่ยมการฝึกอบรม กล่าวให้โอวาทกับทหารกองหนุนพร้อมมอบผ้าห่มจำนวน 200 ผืน ด้านกิจการพลเรือน ชุดปฏิบัติการมวลชนพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับบุคคลเป้าหมาย แกนนำผู้นำชุมชนรวม 752 หมู่บ้าน จาก 1,515 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 49.63 หน่วยได้จัดชุดวิทยากรกระบวนการของหน่วย ได้อบรมการปลูกฝังค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ตามโครงการไทยสกลหัวใจเดียวกัน ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดสกลนคร ปัจจุบันดำเนินการครบทั้ง 18 อำเภอ มีผู้เข้าร่วม 42,000 คนทำการอบรมตามโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันของสปป.ณ ปัจจุบันดำเนินการแล้ว 14 เป้าหมาย จาก 49 เป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 28.57 การรับเรื่องราวร้องทุกข์ของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ณ ปัจจุบันรวมจำนวน 799 เรื่อง ได้รับการแก้ปัญหาแล้วจำนวน 680 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 85.10
จังหวัดทหารบกนครพนมขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำเดือนกุมภาพันธ์เพื่อกรุณาทราบดังนี้ เมื่อ 21 กุมภาพันธ์ 2558 หน่วยได้ประชุมกับส่วนราชการในพื้นที่ เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล 5 กระทรวงหลักตามยุทธศาสตร์คสช.เมื่อ 17 กุมภาพันธ์ 2558 หน่วยได้จัดกำลังพลจำนวน 93 นาย พร้อมรถบรรทุก 3 คัน และจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่พร้อมรถพยาบาล 2 คัน ออกให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากวาตภัย โดยให้บริการรักษาโรคทั่วไป การตัดกิ่งต้นไม้ที่โค่นล้ม ตลอดจนซ่อมแซมที่พักอาศัย โรงเรียนและสถานที่ราชการต่างๆ ที่ได้รับความเสียหายจากพายุพัดถล่มจำนวน 4 พื้นที่ได้แก่ พื้นที่ตำบลบ้านคา ตำบลนาคำ ตำบลท่าบ่อสงคราม และตำบลศรีสงคราม อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ซึ่งหน่วยได้ระดมกำลังเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ปัจจุบันหน่วยได้จัดกำลังพลช่วยเหลือซ่อมแซมที่พักอาศัยให้อยู่ในสภาพเดิมจำนวน 101 หลัง และหน่วยได้จัดตั้งศูนย์ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง ในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ 2558 หน่วยได้จัดกิจกรรมโครงการเวทีความคิดปฏิรูปประเทศไทย คนไทยหัวใจเดียวกัน ให้กับราษฎรในพื้นที่จำนวน 8 ครั้ง และได้มอบน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ พร้อมปุ๋ยชีวภาพ ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อนำไปใช้ในครัวเรือน พร้อมจัดชุดการแสดงประวัติศาสตร์ชาติไทย ชุดขวานทองของไทย เพื่อเป็นการปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ และยังได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายพระยอดเมืองขวาง ให้บริการประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม มีผู้เข้ารับการรักษาพยาบาลตรวจโรคทั่วไปจำนวน 264 คน และฝังเข็มจำนวน 480 คน และให้บริการตัดผมฟรีกับผู้ที่มาร่วมกิจกรรม ในการจัดกิจกรรมในเดือนกุมภาพันธ์ 2558 นั้น มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 1,020 คน และเมื่อ 20 กุมภาพันธ์ 2558 แม่ทัพภาคที่ 2 และคณะได้กรุณาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพล และร่วมกิจกรรม ณ มหาวิทยาลัยนครพนม ตำบลขามเฒ่า อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เมื่อ 23-24 กุมภาพันธ์ 2558 หน่วยได้ฝึกอบรม โครงการฝึกทดสอบความพร้อมของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ในการปฏิบัติงานเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติจำนวน 103 คน ณ ห้องอบรม ร้อยสารวัตรทหาร จังหวัดทหารบกนครพนม จังหวัดทหารบกนครพนมขอจบสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือน เพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ครับ